ดาวเสาร์จะย้ายสนามพลังครั้งใหญ่ในรอบ สอง ปีครึ่ง วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า และนั่นหมายความว่าพลังชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไป ลัคนาราศีตุล จักรวาลจะให้คุณตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าบ้านที่คุณอาศัยอยู่ทุกวันนี้ ยังเป็นบ้านที่คุณอยากกลับไปพักใจอยู่ไหม จักรวาลจะทำให้คุณเห็นความจริงผ่านภาระที่รับผิดชอบ อาชีพการทำงานที่ทำ สุขภาพ ความเหนื่อยอื่นๆที่เกิดซ้ำๆ สิ่งเหล่านี้จะมีบางอย่างที่กำลังบอกคุณสิ่งที่เคยฝืนไหว สิ่งที่เคยทนได้ จะไม่สามารถซ่อนไว้ในใจได้อีกต่อไป วิธีการใช้ชีวิตแต่ละวันจะถูกรื้อให้จัดการระบบใหม่ โครงสร้างชีวิตประจำวันอาจเปลี่ยนไป ทางรอดหลังจากนี้ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีการรับมือกับมัน ปัญหาที่เคยซ่อนอยู่ในใจในครอบครัวจะถูกดึงออกมาให้ต้องจัดการ อย่ามองว่านี่เป็นเกณฑ์ลบ แต่มันก็แค่เป็นบทเรียนที่คุณไม่สามารถจะหลบหลีกได้อีกต่อไปและทั้งหมดนี้คือบทเรียนใหม่ของลัคนาราศีตุลในอีกสองปีครึ่งต่อจากนี้ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณ สำหรับคลิปนี้กับคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราอยากให้คุณฟังประกอบกันนะคะ มันจะทำให้คุณเห็นภาพรวมของปีได้ดีขึ้น ดาวใหญ่ดวงแรกที่จะย้ายก่อนเลยก็คือดาวเสาร์ค่ะ จากที่กุมร่วมกับราหูจะย้ายไปอยู่ในภพอริ แล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อเนื่องไปถึง สอง ปีครึ่ง ทุกครั้งนะคะที่ดาวดวงนี้ขยับเนี่ยก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนรากฐานชีวิตระยะยาวค่ะ สองปีครึ่งนี้ไม่ใช่น้อยๆนะคะ และมันไม่ใช่การเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี แต่เปลี่ยนจากเรื่องหนึ่งไปสู่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ให้พวกเราได้เรียนรู้ชีวิตในแง่มุมที่ต่างออกไป ซึ่งช่วงที่ดาวเสาร์นะคะ ย้ายในเวลาเดียวกันนี้เนี่ย ภพปุตตะของพวกคุณก็มีดาวเข้าไปกุมร่วมกันถึงสี่ดวง ตรงนี้ก็ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ บ่งบอกว่าลาภผลการตอบรับโอกาสเครือข่ายสังคม มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมาจากการแสดงตัวตนของคุณนะคะ ออกมาผ่านไอเดียความคิด สิ่งที่คุณสร้าง อยากทำจริง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครจะเอาอะไรมาให้ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณเลือกทำเพื่อใครก่อนค่ะ ซึ่งเรานะคะจะตีความเกณฑ์สำคัญสำคัญที่มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายนี้นะคะ ให้คุณเห็นความเชื่อมโยงของเรื่องราวไปด้วย เกณฑ์ของเครือข่ายสังคมนะคะ จะได้รับการยอมรับผ่านตัวตนของคุณมากกว่าผลงานซะอีกค่ะ ใครที่ใช้ความเป็นตัวของตัวเอง ใช้ประสบการณ์จริงนะคะ ไม่ทำตามกระแส หรือว่าพยายามเอาใจเพื่อที่จะได้รับการยอมรับ จนคุณจะต้องฝืนตัวเอง คุณจะยังไม่ต้องเชื่อเรานะคะ แค่ลองสังเกตดูค่ะ อะไรที่คุณพยายามจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ อยากเล่า อยากสื่อสาร อยากเจรจา อยากนำเสนอ แต่ถ้าทุกอย่างนะคะมันทำไปตามสูตรตามหน้าที่ โดยที่ไม่ได้มีจิตวิญญาณแล้วก็ตัวตนของคุณอยู่ในนั้น คนจะไม่อินค่ะ คนจะไม่สนใจคุณเท่าที่ควร ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เกณฑ์ลบนะคะ แต่การกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเราอาจจะต้องยอมรับบางอย่างค่ะ ว่ามันจะต้องมีทั้งด้านที่เป็นบวกและลบ เพราะเราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนถูกใจได้ แต่ว่ามันจะเป็นการคัดกรอง คนที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ เพราะเขาจะอยู่กับสิ่งที่คุณทำได้นาน ชอบในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่แค่มองเรื่องของผลประโยชน์ระยะสั้น เรื่องของการเสี่ยงการลงทุน บางคนก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ ทั้งที่ได้รับมอบหมายให้ทำ หรือว่าใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นแบรนด์ในการเล่าเรื่องค่ะ หรือว่าสิ่งเดิมที่ทำเนี่ยแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอใหม่ มีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวนะคะว่า ทุกความเสี่ยงขอให้คุณเป็นฝ่ายที่ควบคุมได้ ไม่ใช่การเสี่ยงโชคหรือว่าการลงทุนที่มีความไม่แน่นอน ยังไม่เหมาะกับสิ่งนั้นนะคะ อีกทั้งเกณฑ์ของครูบาอาจารย์หรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ให้คำตอบตรงๆกับสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ว่าทุกการแนะนำนะคะ มันจะเหมือนเป็นการตั้งคำถามกลับมาสั้นๆ ให้คุณได้คิดค่ะ เป็นการสอนที่กระตุ้นปัญญานะคะ ไม่ใช่การชี้นำชีวิต จักรวาลเขาแค่ไม่ต้องการให้คุณไปฝากความหวังไว้ที่คนอื่น ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดี หรือว่าเขาไม่อยากจะช่วยคุณ แต่ว่าเพราะบททดสอบของพวกคุณในช่วงนี้ คือการคิดและตกผลึกที่มาจากประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้น อีกทั้งนะคะ มีโอกาสได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่ไกลขึ้น คุณอาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานไปอบรม ได้ทักษะอะไรใหม่ๆในช่วงเวลาสั้นๆก็ได้ค่ะ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ ไปได้ไกลทั้งต่างจังหวัดหรือว่าต่างแดนก็ได้ หรือไม่จำเป็นว่าจะต้องเดินทางก็ได้นะคะ แต่ว่ามาในรูปแบบของความเชื่อเดิมๆค่ะ คุณอาจจะสนใจในรูปแบบที่แตกต่างออกไป หรือว่าเป็นศาสตร์แขนงใหม่ๆเลยก็ได้ที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน มันจะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าโลกแห่งการเรียนรู้เนี้ยมันกว้างมากค่ะ คุณจะรับรู้ได้เองนะคะว่าสิ่งที่มันขยับขยายได้จริงเนี่ยมันไม่ใช่โลกภายนอกเลย แต่มันเป็นโลกภายในของพวกคุณเอง แค่อย่าเพิ่งหลงไปคิดนะคะว่าของใหม่เนี่ยมันต้องดีกว่าของเก่าเสมอ ใช้หลักการความเป็นจริงควบคู่ไปด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่คล้อยตาม อีกทั้งนะคะ บางคนอาจจะคิดเยอะแต่ว่าไม่อยากพูดออกมา เก็บไว้นะคะ ไม่ได้อยากจะอธิบายให้ใครฟัง มีสิ่งที่กำลังซุ่มคิดซุ่มทำใหม่ๆอยู่ด้วยก็ได้ เหมือนกับว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะบอก และบางครั้งนะคะ ไอเดียดีๆเนี่ย มันก็อาจจะมาจากช่วงเวลาที่คุณอยู่ตามลำพัง การสร้างบางสิ่งในบางช่วงเวลาเนี่ย มันอาจจะดีกว่าหรือว่าดีที่สุดนะคะ เมื่อตอนที่คุณอยู่ในความเงียบหรือว่าสันโดษ อีกทั้งรสนิยมบางอย่างของคุณอาจจะเปลี่ยนได้ค่ะ สิ่งที่เคยชอบอาจจะเริ่มไม่อินแล้ว ความสัมพันธ์แบบเดิมๆ ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ ก็อาจจะไม่อยากฝืน ไม่อยากได้ความสุขที่ต้องแลก จักรวาลจะไม่ถามคุณหรอกนะคะว่ายังไหวไหม แต่จะถามว่ายังอยากอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่า เมื่อใดนะคะที่คุณให้คำตอบกับตัวเองได้เนี่ยไม่ว่าจะกับสถานะไหนค่ะเพราะว่าคนโสดกับคนที่มีคู่ครองคุณย่อมได้รับผลที่ต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวแต่ละคนก็จะหาทางหาวิธีการต่างๆตามมาได้เองเพราะนี่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะต้องเด็ดขาดค่ะ อีกทั้งนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัวก็อาจจะมีเข้ามาแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าไม่ซ่อมแซมก็ต้องดูแลใครบางคนในครอบครัวการเงินนะคะมันจะถูกดึงมาใช้กับการสร้างรากฐานชีวิตไม่ใช่ความฟุ่มเฟือยค่ะไม่ถือว่าสูญเปล่าหรือว่างานที่ทำนะคะได้เงินมาแต่ว่าคุณต้องแลกกับความเครียดสุขภาพคุณก็จะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองเช่นกันว่าเงินที่ได้มานี้เนี่ยคุณต้องยอมแลกกับอะไรและควรที่จะยังแลกต่อไปอีกนานแค่ไหนแต่ตอนนี้นะคะด้วยสถานการณ์ของหลายคนคุณอาจจะยังไม่สามารถตัดช่องทางรายได้ในทันทีได้หรอกค่ะตรงนี้มันจะเป็นเพียงแค่การกระตุ้นหรือว่าจุดประกายให้คุณได้เห็นนะคะไม่ใช่การหักดิบ และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือดาวพฤหัส ประธานดาวฝ่ายดีที่เขาพักองศาอยู่ในภพสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็อรินะคะ การพักองศาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้ผลที่สำคัญเนี่ยนี่ไม่ใช่จังหวะของการขยับขยายค่ะแต่เป็นช่วงของการทบทวนทิศทางการใช้ชีวิตเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์กับคนบางสถานะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงบางคนอาจจะถูกดึงกลับมาตั้งคำถามนะคะว่าจะเป็นรูปแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน รวมไปถึงนะคะเกณฑ์ของการอยากเรียนรู้ค้นคว้าที่ยังไม่อยากสื่อสารบอกใครบางคนก็เอาความรู้เก่าๆมาปัดฝุ่นมาอ่านซ้ำสนใจที่จะสมัครเรียนซื้อหนังสือเอาแนวคิดเดิมแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบหรือว่ามุมมอง การเรียนรู้นะคะจะถูกกระตุ้นแล้วทำให้คุณเข้าใจในเชิงลึกได้แต่ยังไม่ใช่ช่วงของการถ่ายทอดหรือว่าการบอกต่อนะคะจนกว่าคุณจะตกผลึกกับตัวเองซะก่อนเป็นการเรียนเพื่อความเข้าใจค่ะไม่ใช่เพื่อการอวดการโชว์เพราะว่าถ้าใครฝืนที่จะสื่อสารนะคะโดยเฉพาะในเชิงของการสอนผู้อื่นเนี่ยในช่วงที่ดาวพักองศาอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้ค่ะทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับสารซึ่งตรงนี้มันอาจจะมีผลต่อความน่าเชื่อถือของคุณเองนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสื่อสารไม่ได้แค่ว่าต้องออกมาจากประสบการณ์ที่คุณมีอยู่จริงเท่านั้นค่ะมันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากกว่า อีกทั้งอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมีโอกาสที่จะถกเถียงเรื่องของความเชื่อความศรัทธาศาสนาและโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะเรื่องของการเมือง ทางที่ดีนะคะจงเป็นพื้นที่ของการรับฟังมากกว่าที่จะโต้เถียงค่ะถามตัวเองดูว่าคุณเชื่อเพราะอะไรคนอื่นเขาก็เชื่อเพราะเหตุผลของเขาเหมือนกัน กับเรื่องบางเรื่องนะคะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างแสดงจุดยืนแล้วค่ะถ้าดูแล้วมันไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับชีวิต และสำหรับคนที่ทำงานด้านของการสื่อสารโดยตรงนะคะ การให้ข้อมูลการพูด ผลลัพธ์ในช่วงนี้เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ถูกมองเห็นเท่าที่ควรค่ะ การทำคอนเทนต์เขียนบทการสอนหรือว่าอธิบายให้ข้อมูล อาจจะยังไม่ปังเท่าที่คุณคาดไว้นะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงของการพักองศาเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงของการขยับขยายผล แต่เป็นเวลาของการปรับทิศทางการสื่อสาร หรือว่าฝึกฝนในจุดที่คุณคิดว่ายังทำได้ดีกว่านี้ มันจะเหมาะกว่านะคะ แต่ว่าอะไรที่คุณทำดีอยู่แล้ว และจงรักษามาตรฐานที่ดีเอาไว้ค่ะ วันนี้อาจจะยังไม่เด่น แต่วันหน้าเนี่ยผลงานที่คุณรักษามาตรฐานได้ดีเนี่ย มันจะกลับมาส่งผลให้ที่ดีกับคุณในวันข้างหน้า อย่าเพิ่งวัดคุณค่าของตัวเองจากผลลัพธ์ที่เห็นระยะสั้นนะคะ และบางคนก็อาจจะอดทนไม่ได้นะคะ ที่จะถ่ายทอดอยากแสดงความคิดเห็นของตัวเอง อยากโพสต์ อยากสอน อยากเล่าเรื่อง ถ้าจะทำจริงๆนะคะ เราขอแนะนำว่าเลือกใช้ภาษาให้ดีค่ะ อย่าพยายามตัดสินหรือว่าชี้นำว่าผิดหรือว่าถูก ควรทำออกมาในลักษณะของการชวนให้คิดมากกว่าการสอน โดยเฉพาะช่วงแรกของปีค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสจะกลับมาโคจรเป็นปกติก็คือหลังสงกรานต์ไปแล้ว จะมีช่วงนาทีทองของคุณอยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ทำใจเผื่อไว้หน่อยค่ะ ที่จะต้องเหนื่อยกับกิจวัตรประจำวันที่ทำอยู่บางเรื่องนะคะ การแก้ปัญหาซ้ำๆ งานเดิมที่ยังทำได้ แต่ว่าไม่รู้สึกว่ามีความหมายเหมือนเมื่อก่อน เริ่มตั้งคำถามว่าทำไปเพื่ออะไรเนี่ย แค่อย่ารีบด่วนสรุปค่ะ อย่าเพิ่งรีบหมดไฟ ใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ทบทวนว่าคุณเลือกทำในงานนี้เนี่ย เพราะอะไรในตอนแรก และบางส่วนนะคะ ปัญหาในงานเนี่ย ที่ต้องแก้ปัญหาซ้ำๆ เริ่มรู้สึกว่ากำลังใช้ชีวิตผิดทางหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ ก็เพื่อให้คุณเช็คค่ะว่า คุณค่าที่คุณยึดถืออยู่เนี่ย มันยังสอดคล้องกับชีวิตจริงที่เป็นอยู่ในตอนนี้มากน้อยแค่ไหน ที่สำคัญนะคะ อย่าให้ปัญหาที่เข้ามาเพียงชั่วคราวเนี่ย ไปตัดสินความหมายชีวิตทั้งหมดที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าใครนะคะ ปัญหาเดิมกลับมา แต่ว่าแค่เปลี่ยนรูปแบบ มันอาจจะแปลได้อีกว่าบทเรียนนั้นเนี่ยมันยังไม่จบดีค่ะ แต่แทนที่จะถามว่าทำไมถึงจะต้องเกิดแต่กับคุณ จงลองถามตัวเองดูใหม่นะคะว่า คุณเลือกวิธีการรับมือกับสิ่งนั้นด้วยรูปแบบเดิมอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ จักรวาลก็แค่สะท้อนสิ่งที่คุณเป็นให้คุณเห็นโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว ว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือได้แล้วนะ โดยรวมนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยทำให้คุณกลับมาทบทวนค่ะว่ากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ใช่จริงหรือเปล่า ปัญหาไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณพังนะคะ แต่ว่ากำลังบังคับให้คุณคิดจริงจังค่ะ เพื่อให้คุณเติบโตแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น และนี่คือทั้งหมดนะคะที่มีโอกาสเกิดขึ้นควบคู่ไปกับการย้ายสนามพลังของดาวเสาร์และขออนุญาตคั่นด้วยการแนะนำสินค้านะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนทาง YouTube ค่ะ ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน สินค้าที่คุณเห็นจะมาจากร้านค้าใน Shopee นะคะ และที่อยากนำเสนอมานานแล้ว เพิ่งจะได้เจอค่ะ รูปแบบที่ควรค่าที่ควรมีเก็บไว้นะคะ ก็คือหนังสือสวดมนต์เล่มนี้ค่ะ ถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดลำดับบทสวดมนต์พร้อมคำแปล ตัวหนังสือก็ใหญ่ดีนะคะ เห็นได้ชัด ซึ่งรวบรวมจากบุคคลที่มีความรู้ในเรื่องของพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะคะ โดยอาจารย์ดนัย เผื่อใครสนใจนะคะ อยากมีเก็บไว้ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากที่จะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ เป็นการปูพื้นฐานก่อนเลยค่ะ บางคนเรียนโหราศาสตร์ไปแล้วตีความไม่ได้ก็เพราะว่าพื้นฐานไม่แน่นนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ หลักสูตรเบื้องต้นนี้ ห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ เรียนออนไลน์นะคะ ทุกวันอาทิตย์ยังสามารถสมัครได้อยู่ หรือว่าจะรอสมัครเรียนรอบบ่ายที่จะเปิดรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ได้ ใครสนใจทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม ซึ่งอิทธิพลของดาวเสาร์กับสนามพลังหรือว่าวัฏจักรใหม่นี้ มันจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้นะคะ ภายใน สอง ปีครึ่งต่อจากนี้ สิ่งที่เคยฝืนไว้ สิ่งที่เคยทนไหว จะไม่สามารถซ่อนไว้ในใจได้อีกต่อไป จากที่ต้องเข้าใจตัวเอง เปลี่ยนมาดูแลตัวเองให้เป็น และจะทำให้คุณเห็นค่ะว่า สิ่งที่คุณพยายามสร้างลงทุนลงแรงไปตลอด สอง ปีที่ผ่านมานั้นน่ะ มันยังมีความมั่นคงจริงแท้แค่ไหน คุณกำลังฝากอนาคตไว้กับอะไร ดาวเสาร์ไม่ได้เข้ามาเป็นอุปสรรคให้กับความก้าวหน้าของคุณนะคะ แต่เขาจะบอกแค่ว่าถ้ารากฐานชีวิตของคุณยังไม่แน่น ไม่มั่นคง ปัญหาที่มีถ้าไม่รื้อไม่สะสาง การเดินทางก้าวต่อๆไปของคุณมันจะยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมค่ะ นี่คือบททดสอบในรอบนี้ รูปแบบที่จะเข้ามานะคะ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นเขาจะสร้างสถานการณ์ความท้าทายค่ะ สร้างอุปสรรคคู่แข่งนะคะ ให้คุณได้เห็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ไอ้ที่ดูเหมือนว่าจะง่ายแต่มันจะกลายเป็นเรื่องยากได้ ก็ถือซะว่านะคะ มันเป็นวัฏจักรแห่งการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ดีขึ้น ซึ่งแต่ละคนจะเห็นผลในรูปแบบที่แตกต่างกันไปค่ะ มันขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุแล้วก็สถานะของพวกคุณแต่ละคน สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ความรู้สึกเหนื่อยกับงานเดิมๆ แต่ก็ยังลาออกไม่ได้ เพราะว่างานที่ทำอาจจะไม่ได้แย่ค่ะ แต่อาจจะต้องใช้พลังงานชีวิตที่สูงมากวันๆนี้หมดไปกับหน้าที่นะคะ ไม่มีพื้นที่ให้ได้พักใจ ทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นเป็นหลัก ตรงจุดนี้แหละค่ะ คุณจะได้เรียนรู้ว่า ถ้าชีวิตไม่มีพื้นที่ ไม่มีเวลาให้คุณได้พัก ต่อให้คุณไม่ล้มวันนี้นะคะ ก็จะล้มได้ในวันใดวันหนึ่ง มันอาจจะไม่ใช่ความทุกข์ที่คุณทนไม่ได้หรอกค่ะ แต่มันจะเริ่มไม่อินนะคะ กับชีวิตแบบเดิมๆ หรืออาจจะรู้สึกว่ามันอิ่มตัวแล้ว โครงสร้างการทำงานแบบเดิมๆมันกำลังทำลายรากฐานลึกๆในใจคุณ เขาไม่ได้มาบังคับว่าคุณจะต้องลาออกหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ แต่มาเพื่อเป็นการจุดประกายนะคะ ให้คุณได้คิดทบทวนกับสิ่งที่ทำ ให้ได้ชั่งใจ ชั่งน้ำหนักความคุ้มค่าก็เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าแค่จุดเล็กๆตรงนี้นะคะ มันอาจจะทำให้พฤติกรรมของใครบางคนเปลี่ยนได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว เช่นว่าหันมาจัดการระบบชีวิตการทำงานใหม่ หาเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นหรือว่ามีขอบเขตของหน้าที่ที่ชัดเจน อะไรที่ไม่จำเป็นเริ่มที่จะหาทางตัดออก บางคนมาในรูปแบบของปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าเรื้อรังนะคะ ไม่ได้ป่วยหนักใหญ่ แต่ว่าเป็นๆหายๆนอนไม่หลับปวดเมื่อย เครียดสะสม ตรงนี้คุณอย่าละเลยสัญญาณเตือนนะคะ นี่มันไม่ใช่เรื่องของร่างกายอย่างเดียว แต่มันกำลังเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าชีวิตประจำวันของคุณน่ะมันเสียสมดุลอยู่นะอย่าคิดเข้าข้างตัวเองนะคะว่าเดี๋ยวก็หายนะคะ บางทีแค่คุณปรับวินัยเล็กๆน้อยๆมันก็ช่วยได้แล้วค่ะ ดาวเสาร์เขาแค่ต้องการให้คุณหันมาใส่ใจตัวเองมากกว่าที่เคยค่ะ ซึ่งถ้าไม่เกิดขึ้นกับคุณก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครบางคนในครอบครัวนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้ ดูแลกันให้ดีค่ะ อีกทั้งนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งกันในครอบครัว ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะว่ารากฐานชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน ปมปัญหาที่ซุกไว้ใต้พรมนี่แหละค่ะ จะถูกพูดถึง ภาระในครอบครัว หน้าที่ที่เคยทำโดยที่ไม่เคยตั้งคำถามมาก่อนเลยว่าทำไมต้องเป็นคุณ ทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาเก่าๆนะคะ มันจะถูกขุดขึ้นมาใหม่ ดาวเสาร์จะทำให้สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจไม่สามารถซ่อนได้อีก ถ้าสิ่งนั้นมันกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณแนะนำว่านะคะ อย่าพยายามที่จะแก้ไขทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มจากพูดความจริงกับตัวเองก่อนค่ะ ว่าอะไรไหว อะไรไม่ไหว เราค่อยขยับไปทีละสเต็ป เพราะว่าเรื่องในครอบครัวนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะคะ เราไม่สามารถที่จะแนะนำให้ตรงกับทุกคนได้ ใครที่ทำระบบกงสีผลประโยชน์ในครอบครัว ถ้าคุณสังเกตให้ดีเนี่ย มันเริ่มส่อแววที่จะมีความไม่น่าไว้วางใจเป็นระยะมาอยู่แล้วมาถึงจังหวะนี้นะคะ เรื่องในบ้านสำหรับบางคนเนี่ย มันอาจไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไปค่ะ เรื่องของความสัมพันธ์ที่เคยมั่นคง เริ่มมีจุดที่ทำให้รู้สึกเหนื่อย หรือความรับผิดชอบที่จำเป็น คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ รู้สึกว่าเป็นภาระ เพราะว่านี่คือกลไกของเขานะคะ ถ้าเปรียบเป็นต้นไม้เนี่ย เมื่อผลที่มันออกมาเนี่ยมันเริ่มหนักเมื่อนั้นแหละค่ะ มันเป็นการพิสูจน์ว่ากิ่งก้านลำต้นเนี่ยยังแข็งแรงพออยู่ไหมที่จะรับน้ำหนักมัน เพราะเมื่อคุณสร้างสิ่งใดแล้วเนี่ย คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักษาสมดุลไปด้วย งานบางอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่ามันขับเคลื่อนได้ช้า ก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะมันมีสิ่งที่คุณจะต้องปรับตัว แต่นั่นมันคือความมั่นคงในอนาคต คนรอบข้างบางสถานะจะค่อยๆห่างเหินไปจากคุณหรือว่าแยกตัวออกไป จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะคะ แต่มันเพื่อเป็นการให้คุณเห็นว่าใครคือพันธะที่ยังผูกพันที่แท้จริงหลังจากนี้ ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณเหนื่อย แต่ว่าคุณตื่นรู้เข้าใจไม่โทษโชคชะตา นั่นแปลว่าคุณกำลังเรียนรู้ดาวเสาร์มาถูกทางแล้วค่ะ ส่วนราหูเองนะคะ เขาก็จะกลับมาเป็นเกษตรได้อย่างอิสระนะคะ ในภพปุตตะ ดาวที่คุณร่วมด้วยกันอยู่นี้เนี่ยจะให้ผลแค่ชั่วคราวค่ะ ประมาณสองเดือน กุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคม จะว่าไปนะคะ ราหูนี่ก็เป็นเหมือนกับทางรอดนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทางลัดให้คุณได้ นี่เป็นพื้นที่ของการได้สร้างค่ะ การได้คิดได้ลอง เพื่อเป็นการพยุงชีวิตให้คุณไปต่อได้ แต่ว่าราหูเขาก็คือดาวแห่งความทะเยอทะยาน ความลุ่มหลงสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่มันจะเข้ามากระตุ้นแรง คุณต้องรู้จักกลไกการทำงานของเขาด้วย ลองสังเกตตัวเองนะคะว่า เริ่มอยากทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเองอย่างจริงจัง อยากสร้างบางอย่างจากประสบการณ์ที่มี ราหูเขาจะเปิดพื้นที่ตัวตนที่คุณเคยถูกกดไว้นะคะ ให้ได้มีโอกาสได้สร้างสิ่งที่คุณต้องการ แค่อย่าเพิ่งรีบคาดหวังผลลัพธ์เร็วจนเกินไปค่ะ ราหูเขามักที่จะให้พลังที่แรงในตอนต้นนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีวินัยจริง ดาวเสาร์เขาก็จะทวงคืนสิ่งนั้นไปค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้ผ่านด่านของความอดทนจากดาวเสาร์ อีกทั้งนะคะ มีโอกาสที่หลายคนจะสนใจทักษะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี แนวความคิดใหม่ๆ จะมีวิธีมองชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม เป็นช่วงที่ประตูแห่งความคิดสร้างสรรค์จะทำงานอย่างจริงจังค่ะ จะมีมุมมองใหม่ที่ไม่ติดกรอบเดิมๆ เราแนะนำว่านะคะ คุณอย่าเพิ่งหลงเชื่อทุกอย่างง่ายจนเกินไป อะไรที่มันจะต้องผ่านการคัดกรองคุณก็ต้องใช้เวลาค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าแค่ความอินนะคะ หรือว่าทำไปตามกระแสแค่ช่วงใดช่วงหนึ่ง อีกทั้งบางคนก็มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่รัก ถึงแม้ว่าชีวิตด้านอื่นจะยังหนัก งานประจำก็ยังเหนื่อย ปัญหาครอบครัวก็ยังมีให้ต้องรับมือ แต่พอคุณได้เจอหรือว่าได้ทำในสิ่งที่รักเนี่ย มันกลับช่วยพยุงจิตใจให้คุณได้สู้ต่อได้ นี่ไม่ใช่พื้นที่ของการหนีความจริง แต่เหมือนเป็นจุดพักที่ชาร์จพลัง คุณต้องหาสิ่งนั้นให้เจอ ทำอะไรแล้วมีความสุข อีกทั้งนะคะ สิ่งที่คุณสร้างไว้ย่อมมีบางส่วนที่เริ่มเติบโตแล้วก็แสดงศักยภาพได้ แต่แค่ว่าคุณไม่สามารถจะใช้วิธีหรือว่ารูปแบบเดิมๆได้อีกต่อไปก็เท่านั้นเองค่ะ เรื่องของบุตรหลานบริวารสมาชิกใหม่ที่เข้ามาในครอบครัวนะคะ ทั้งก่อนหน้าแล้วก็หลังจากนี้ เดี๋ยวจะค่อยๆมีสัญญาณบ่งบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงบทบาทพฤติกรรมบางอย่าง บุตรหลานจะเริ่มแสดงตัวตนชัดมากขึ้น แน่นอนค่ะว่าต้องไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวังแน่ๆ แต่ตรงนี้นะคะ เราอยากให้คุณมองว่ามันเป็นจุดที่ทำให้พวกคุณผู้ปกครองทั้งหลาย ได้เรียนรู้จากลูกหลานของตัวเอง มากกว่าที่จะมองว่าเป็นปัญหาค่ะ คุณอาจต้องปรับเปลี่ยนมุมมองนะคะ ที่จะใช้มาตรฐานของตัวเองเป็นเครื่องกำกับดูแลแบบเดิมๆ และบางส่วนก็อาจจะมีข่าวดีของสมาชิกใหม่ในครอบครัว เช่นว่าได้สัตว์เลี้ยงนะคะ ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มชีวิต ช่วงนี้พวกคุณอาจจะต้องมีความยืดหยุ่นกับบริวารให้มากค่ะ ลดความคาดหวังนะคะ ยิ่งถ้าใครต้องการให้บริวารได้ดั่งใจนะคะ คุณจะยิ่งเหนื่อยค่ะ ราหูเขาเป็นตัวแทนของบริวารเด็กรุ่นใหม่ ที่ต้องที่ต้องการนะคะ อิสระทางความคิด ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณเปลี่ยนมาเฝ้าดูอยู่ห่างๆ ปล่อยให้เขาได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวของเขาเอง อาจจะทำให้คุณเห็นในด้านที่เกินคาดก็ได้นะคะ ส่วนลูกน้องลูกค้าหรือว่าทีมงานที่อายุน้อยกว่าก็เช่นกัน จะมีคนที่คิดอยากทำอะไรที่นอกกรอบค่ะ กล้าเสี่ยง คนในทีมอาจจะเริ่มเสนอแนวทางใหม่ๆ หรือว่ามีความกล้าที่จะปรับเปลี่ยนระบบ ส่วนคนที่เป็นครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ก็จะเริ่มมีแนวคิดเป็นของตัวเอง ซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะ ที่จะยอมให้พวกเขาทดลองในแบบของเขา อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปหรือว่าตัดสิน พลังของราหูในตำแหน่งนี้นะคะ จะให้ของขวัญกับคนที่กล้าปล่อยให้คนอื่นเติบโต และในมุมกลับกันนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ปกครองทั้งหลาย คุณอาจจะได้เรียนรู้ชีวิตบางแง่มุมจากลูกศิษย์บริวารของตัวเอง มาถึงเรื่องของผลงานสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้กันบ้างค่ะ ผลงานเก่าๆนะคะที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดบางอย่างเนี่ย หลังจากนี้นะคะจะเริ่มมีช่องทางใหม่ในการนำเสนอสำหรับคนที่ทำงานครีเอทีฟนะคะทำงานสื่อศิลปะการสอนการพูด นี่คือจังหวะของแรงบันดาลใจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าราหูนะคะก็มักที่จะให้ความสำเร็จแบบว่ากระแสแรงค่ะ แต่ก็ไม่ยั่งยืนนะคะ คุณต้องรู้จักต่อยอดเองด้วยส่วนหนึ่ง ฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบหยุดนะคะ หรือว่าพอใจกับความสำเร็จแรกที่เข้ามาค่ะ ให้คิดเสมอนะคะว่าจะพัฒนาอย่างไรต่อได้ ใช้ความแปลกของราหูเป็นแรงดึงดูดค่ะ แต่ก็ต้องรักษามาตรฐานความเป็นตัวเองให้เป็นรากฐาน และบางส่วนนะคะ สิ่งที่คุณสร้างจะถูกทดสอบด้วยอุปสรรค เช่นนะคะ กิจการยังเดินหน้าไปต่อได้ แต่จะมีเหตุนะคะ ให้เกิดความยุ่งยากแทรกเข้ามา จนคุณจะต้องหาวิธีการรับมือ หรือว่าลูกศิษย์ลูกน้องเริ่มทำงานได้เองนะคะ คุณอาจรู้สึกว่าหมดความสำคัญ คุณต้องหันมาพัฒนาตัวเองนะคะ เริ่มอยู่กับที่ไม่ได้ ตรงนี้ก็แค่อย่าพยายามควบคุมสิ่งที่ตัวเองได้แล้ว เสาร์เขาสอนให้คุณวางรากฐานค่ะ ส่วนราหูจะสอนให้คุณปล่อยให้ต้นไม้เติบโตเอง ลูกหลานเริ่มเข้าใจโลกในแบบของเขา ลูกศิษย์ลูกน้องเริ่มก้าวเดินด้วยขาของเขาเอง ผลงานที่คุณเคยสร้างลงทุนลงแรงไว้ จะเริ่มส่งผลตอบแทนกลับมานะคะ ไม่ใช่ในรูปของตัวเงินก็เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าสามารถสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณได้ และสุดท้ายนี้เราอยากให้คุณรู้จักดาวเสาร์ในอีกแง่มุมที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงค่ะ เขาไม่ใช่ดาวที่เข้ามาทำให้ชีวิตง่ายขึ้น และไม่ใช่ดาวที่เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ในทันที แต่เป็นดาวที่เปลี่ยนบททดสอบของชีวิต ให้เราแข็งแกร่งขึ้นในระดับที่ลึกขึ้น สิ่งดีๆที่ได้จากดาวดวงนี้ไม่มีอะไรง่ายค่ะ ทุกการได้มาต้องแลก แลกด้วยเวลา แลกด้วยความอดทน แลกด้วยความยอมรับความจริงบางอย่าง ที่เราอาจจะเคยหลีกเลี่ยงกัน และเมื่อดาวเสาร์ย้ายตำแหน่ง มันไม่ได้หมายความว่าเรื่องยากมันจะหายไป แต่มันหมายความว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนจากบททดสอบหนึ่งไปสู่อีกบททดสอบหนึ่ง ซึ่งมันเหมาะกับวุฒิภาวะของพวกเราในปัจจุบัน ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้เบาลงนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ แต่ถ้าคุณรับมือได้ดีขึ้นต่างหาก นั่นแหละค่ะมันคือของขวัญจากดาวเสาร์ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ดาวดวงนี้ไม่ได้สร้างคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าสร้างคนที่สามารถยืนด้วยความจริงของชีวิตได้อย่างมั่นคง และเดินหน้าต่อได้โดยที่ไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป
และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ